สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้ก็เป็นคลิปของวันสิ้นเดือนครับวันนี้มาอยู่ด้านหลังอู่ของเรานะครับมาดูรถที่กำลังจะปรับสภาพเสร็จขึ้นไปด้านบนนะครับคันแรกเลยนะครับคันนี้เป็นอิเซกินะครับ NT 540 Turbo 40 แรงม้าเทอร์โบครับเครื่องยนต์เป็น3สูบนะครับ นี่ครับดูโครงนะครับ ใช้งานพันกว่าชั่วโมงครับคันนี้นะครับสวยๆนะจัดยางหน้าให้ใหม่1คู่นะครับยางหลังเดิมๆเต็มๆเลยนะครับ คันนี้นะครับได้อุปกรณ์2ชิ้น ใบด้านหน้านะครับและก็โรตารี่นะครับคู่ตรวจรถนะครับคันนี้ราคา 300,000 บาทครับ 300,000 บาทเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อม รถถือว่าสวยสภาพพร้อมใช้นะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะขัดสีนะครับแล้วก็เกาะโรตารี่ขึ้นไปด้านบนได้แล้วนะครับท่านใดที่หาอยู่นะครับอิซากิมาแล้วนะครับ คันที่2ครับราคา 350,000 นะครับคันนี้ เป็นคูโบต้านะครับ L4018 ตัว DT ครับ40แรงม้านะครับ3สูบ2เพลา4วิวขับเคลื่อน4ล้อครับ ราคาเบาๆครับตัวนี้นะครับ 350,000 บาทนะครับ 350,000 บาท สภาพนี้นะครับตัวนี้นะครับรถใช้งานได้ปกติครับตัวนี้ขายตามสภาพก่อนนะครับถ้าปรับเป็นโฉม limited แล้วก็ราคาจะขึ้นเป็น 410,000 นะครับถ้าโฉม limited เราก็จะเปลี่ยนยางหน้าให้ด้วยนะครับเช็คบิ้วทำสีใหม่เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ทั้งระบบรถการันตีครับคันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับ ส่วนคันนี้ติดจองไปแล้วนะครับลูกค้า FC มาจองเมื่อวานนี้นะครับ L3608 นะครับจองไปที่จังหวัดอำนาจเจริญครับอยากได้เป็นโฉม limited เดี๋ยวจัดให้สวยๆหล่อๆครับ อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็นคูโบต้านะครับ รุ่น L3408 DI ครับ34แรงม้าครับตัวนี้เครื่องยนต์เป็น3สูบนะครับ2เพลา4วิวขับเคลื่อน4ล้อ รถบิ้วใหม่เช็คสภาพใหม่ทั้งหมดนะครับตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่1คู่แล้วกันนะครับคันนี้นะราคา 210,000 บาทเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ อันนี้ปั้นใหม่ฟิตเครื่องนะครับหวานตีปอกนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ มาเช็คพวกลูกหมากนะครับเช็คสลักคันใบมีดนะครับให้นะครับยางหลังก็ประมาณ 65% ครับยังใช้ได้อยู่ประมาณปี2ปีนะครับ ถ้าเปลี่ยนยางหลังไปราคาต้นทุนมันก็จะสูงนะครับหรือใครที่ต้องการเปลี่ยนยางใหม่4เส้นนะครับคันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 230,000 บาท นะครับ อีกหนึ่งคันครับจะเสร็จแล้วนะครับคันนี้นะครับเอาลงมาเก็บงานใหม่นะครับเดี๋ยว ขัดเคลือบสีหน่อยนะครับแล้วก็เก็บสีหางให้ ใครอยากได้รถเล็กๆไว้ใช้งานไว้ไปตัดหญ้านะครับคันนี้เหมาะเลยนะครับคันนี้เป็นคูโบต้านะครับรุ่น B2420 นะครับ24แรงม้าครับ3สูบ2เพลา4วิวขับเคลื่อน4ล้อนะครับตัวนี้9เกียร์เดินหน้า3เกียร์ถอยนะครับเป็นรถที่น่าใช้ครับ อันนี้คือ พวกลูกหมากนะครับต่างๆนะครับ เก็บให้เรียบร้อยนะครับเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยซีลล้อเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ ราคานะครับ รวมเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่ด้วย 1 คู่นะครับ จะอยู่ที่ราคา 185,000 บาทนะครับ ส่วนเปลี่ยนยางใหม่ 4 เส้นนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ถึง 200,000 นะครับ อยู่ที่ 195,000 นะครับ จัดยางใหม่ให้ 4 เส้นเลยนะครับอ่ะใครที่สนใจอยากได้รถเล็กๆไว้ใช้งานครับ ตัวนี้ไม่ขาดนะ 573 ชั่วโมงนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับโฉม Limited Edition นะครับ L4708 นะครับ NT นะครับ มาที่นี่นะครับ ที่เดียวจบนะครับ หาโฉม Limited ต้องมาที่นี่ครับ จะเสร็จแล้วครับ สวยๆเลยนะครับ คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นนะครับ 389,000 บาท ได้โฉม Limited Edition นะครับ ยางแบบนี้เลยครับ ยางเดิมๆ สภาพยางประมาณ 70% นะครับ ดอกยางยังสูงอยู่นะครับ สภาพยางประมาณ 70% นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ได้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็ฐานพวนครับ มาด้านหลังครับ ตัวนี้รถเกี่ยว DC70G นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวติดสติกเกอร์ใหม่นะครับ เช็คนะครับ ปูปากเลดคอเลดนะครับ เกลียวเดิมนะครับ แท็กสวยช่วงล่างดีครับ เปลี่ยนเทอร์โบใหม่นะ ตัวนี้นะครับ ราคารวมเช็ครวมบิวรวมติดสติกเกอร์ใหม่นะครับ เป็น G พัทตัวนี้จะอยู่ที่ 420,000 ครับ ตอนนี้ปรับลดราคาลงเหลือ 400,000 นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานี หรือโทรสอบถามที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 063 313 0447 นะครับ ขอบคุณครับ